น้องทั้งหลาย วันนี้จะมาทำกับข้าวเนาะค่ะเนาะ วันนี้จะมาทอดไข่เจียวหมูสับจ้า ไข่เจียวหมูสับจ้า กระทะร้อนแล้วจ้า ทอดไข่เจียวหมูสับด้วยจ้ะพี่น้อง เบิ่งถ้าชมต่อไปนะจ๊ะพี่น้องที่มีหยังแหน่นะจ๊ะเนาะกับข้าวเช้า วันนี้จะมีอะไร บ่ทันได้อันนั้น จะปีน โอ้ยเละหมดแล้วจ้ะ <laughs> นี่ กลับเลย ไข่เจียวก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า เสร็จแล้วจ้า ไข่เจียวหมูสับจ้า รอที่ต่อไปรอดูต่อไปจ้า บัดที่นี้เฮาก็สิมาทอดปลาต่อนะจ๊ะพี่น้อง เอาน้ำมันลง ทอดปลานิ่นต้องใส่น้ำมันหลายๆนะจ๊ะพี่น้องจ้า
จ้า
นี่จ้า
แม่อันนี้ใจ
จ้า
อันนี้ใจบ้า
ทอดปลาจ้า
ใจใจ
โอเคจ้าเดี๋ยวอย่าพึ่ง นี่เราก็ใส่เกลือนะคะเนาะกันน้ำมันกระเด็นนะคะเนาะ ใส่เกลือลงไป แล้วกระเทียม โอ้น้ำยังไม่ร้อนเลยลืมไป ลืมข้าว <laughs> จะเล็กหัวเราะ
แต่เว้ยไม่ถึงบ้านไหม
ลืมข้าว
ไม่กินไหมไม่กินได้เด้
จ้าลืมข้าวน้ำมันหมดทันในห้อง
แม่แม่
อะไร
แม่ใกล้เดี๋ยว
จ้า <laughs> ลืมข้าวน้ำออกน้ำมันสิกระเด็นใส่ ร้อนแล้วจ้า น้ำมันร้อนแล้วจ้า ปลาเน้นเฮากะ มักน้ำมันหอย กับรสดีนะจ๊ะเนาะ
แม่ตั้งไหนได้อยู่
เอามาทอด
แม่ตั้งไหนได้อยู่
รอให้กระเทียม ได้กลิ่นก่อน
ตั้งไหนได้
ทอดปลาจ้ะ
จัดไปเหรอ
จ้ะ อ่ะยับออกมาที่นี่
แม่
เออ ยำนี้ยำนี้น้ำมันสิกระเด็นใส่ยำนี้ยำนี้ จะเอาปลาลงแล้ววืบ
น้องปลา
ว้าว
แม่สุดยอด
ว้าวสุดยอดสุดยอดน้ำมันเยอะเลย
แม่สุดยอด
อุ้ยเสียงคน ทีนี้เราก็จะมากลับด้านนะคะปึ๊บปึ้ง ว้าว กลับด้านแล้วจ้ารออีกสักพักหนึ่ง ทีนี้เราก็จะกลับด้านแล้วจ้ะเนาะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้า เต็มปิดแก๊สกันแล้วจ้า จ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องปลานิลทอดนะจ๊ะเนาะ นี่จ้าปลาทอดเฮากันนะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะจ๊ะเนาะ ปลานิลทอดจ้าแล้วมันเต็มเลยจ้ะพี่น้อง ไข่เจียวหมูสับจ้ะ นี่จ้า ข้าวสวยร้อนๆสำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าได้อจ้ะเด้อ ไปเฮ็ดอันพริกน้ำปลาอีกลืม <laughs> เฮ็ดพริกน้ำปลานะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะเนาะ FC ใหม่ FC เก่าก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจ ให้นำแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ